ขนาดนี้หมด
ครับผมสวัสดีครับผมพาทุกท่านมาเที่ยว สวนผักบุ้งกันแล้วครับนี่คือผักบุ้งที่ฉีดโสมแดงฟิกบวกอะมิโนครับท่านดูครับเนี่ย ต้นโอ้โหสวยไหมครับ ใบเหลืองแทบจะไม่มีครับนี่ครับ ชัดเจนไหมครับดูครับเนี่ยนิ่มครับผักบุ้งต้นจะนิ่มแล้ว ผัดนี่มันจะนิ่มหวานอร่อยครับกรอบครับจะไม่เหนียวครับไม่เป็นเส้นๆสังๆครับนู่นครับ นี่คือสวนโอ้โหตอนนี้เที่ยงครับแหมมองไม่ค่อยชัดเจนครับโน่นโน่นโน่น ผักบุ้งที่ฉีดโสมแดงฟิกบวกอะมิโนช่วงนี้ช่วยลดต้นทุน คุณสิทธิโชคครับลดต้นทุนเยอะไหมครับ
เยอะ
<laughs> เยอะใช่ไหมครับแล้วเราฉีดตัวนี้นี่คือ หลักๆแล้วนี่ปุ๋ยนี่ลดลงไปเยอะไหม
ลดไปเยอะมาก
เยอะมากเลยแล้วชุดหนึ่งเนี่ยคุณสิทธิโชคใช้ นานไหมครับ
โอ้นาน
นานใช่ไหม
3-4 เดือน ชุดหนึ่ง
อันนี้คุณสิทธิโชคอะไร
ใช้
เถาะรอดเอ้ยเถาะรอดเถาะหรือเถาะรอด
ถอดรอด
คุณสิทธิโชคเถาะรอดบอกชุดหนึ่งนี่
ใช้จนเบื่อ
ชุดหนึ่งก็แค่1,000 กว่าบาทครับแต่ใช้ 3-4 เดือนแล้วผักบุ้งนี่ถอนทุกวันครับดูสังเกตนี่ครับ หนึ่ง ต้นจะสวยผิวแล้วดูครับนี่ต้นเขาจะไม่ค่อยแขนงเยอะมันเป็นก็คือมันจะไม่ค่อยมีแขนงครับมันจะเท่ากันหมดแล้ว น้ำหนักดี ชัดเจนครับมันจะตันน้ำหนักดีครับชุดละ1,000 กว่าบาท3 เดือนฝ่าปุ๋ยนี่ลดเห็นได้ชัดเลยนะว่าลด ลงไปครึ่งเลยไหม
โอ้3 ส่วน 4
โอ้โห3 ส่วน 4เลย
3 ส่วน 4
โอ้โห3 ส่วน 4ครับผมเนี่ยครับ ท่านสิทธิโชค ให้ความมั่นใจว่าโสมแดงฟิกของเรามาฉีดนี่ปุ๋ยนี่ลดไป3 ส่วน 4 3 ส่วน 4หมายถึงว่าครึ่งหนึ่งไหม
ค่อน
ค่อนหนึ่งนะโอ้ปุ๋ยลดลงไปค่อนหนึ่งครับ
สี่ส่วนใช้หนึ่งส่วน
ครับผมแล้วสังเกตครับเนี่ยครับเนี่ยครับแม่ผมก็ถือแต่สตังค์ ดูครับเนี่ยดินเขาฟูฟูฟ่องเลยครับดินก็สวยมากครับเนี่ยดินมันซุยมันร่วนรากเดินดีรากเขาจะเส้นใหญ่นะครับ นั่น ดูสังเกตดูรากครับเนี่ยดูรากเขาเนี่ยดูเส้นขาวเส้นใหญ่บึกเลยแล้วอย่างนี้ผักบุ้งจะไม่โตทำไง ครับผมต้องขอขอบคุณบริษัทบอลีน่าเน็ตเวิร์ที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาเพื่อให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพลิกชีวิตตัวเองและขอขอบคุณ คุณสิทธิโชคถอรอดที่ให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับผักบุ้งเพื่อให้เกษตรกรทุกท่านที่ปลูกผักบุ้งได้มั่นใจว่าโสมแดงใช้ผักบุ้งดีจริงๆลดต้นทุนไปค่อนหนึ่งครับไม่ใช่ครึ่งค่อนครับผมสุดท้ายนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ